3 สิ่งที่จะทำให้วัยรุ่นสำเร็จเร็วนะคะนิดหน่อยบอกเลยว่าเทคนิคนี้นิดหน่อยก็ใช้มานะที่จะสร้างตัวได้ภายใน 2 ปี นั่นก็คือ 1 เลือกคนที่คุณคบ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราต้องเลิกคบเพื่อนเราหรือเปล่าไม่ใช่ เพื่อนเราเราก็ยังรักแล้วก็จริงใจเหมือนเดิม แต่เลือกคนที่คุณสุงสิงด้วย คนที่คุณอยากเป็นบางคนบอกโอ้โหพี่หน่อยอยากแบบ100 ล้านจะไปเข้าหาคน100 ล้านได้ยังไง ไม่เป็นไรข้อ 2 นะคะ สิ่งที่คุณเสพคุณไม่จำเป็นต้องสมมติคุณยังเข้าใกล้คน100 ล้าน10 ล้านไม่ได้ คุณก็เสพสิ่งที่เขาเสพกันเขาเสพอะไรเขาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเขาเรียนเรื่องอะไรเขามีทักษะเรื่องอะไรเขาทำธุรกิจแบบไหนลองอ่านหนังสือหรือเสพแบบนั้น ฟังคลิปแบบนั้น แล้วก็ 3 มีต้นแบบจำไว้เลยว่าเราจะเป็นได้เท่าที่เราเห็นเท่านั้น คุณมีเป้าหมายอะไรอย่างแต่ก่อนตอนเด็กนิดหน่อยอยากเป็นวิศวะ เพราะนิดหน่อยเห็นแค่โรงเรียนนี่แม่งติดป้ายวิศวะกับหมอ ก็น่าจะดีมั้งเป็นหมอกับวิศวะเพราะเอิญกลัวผีก็เลยต้องเป็นวิศวะ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ ต้นแบบของเราในโลกนี้มีได้มากกว่านี้ พอเรียนจบถึงรู้ว่าเราเป็นได้มากกว่าที่เราเป็น มีหลากหลายอาชีพมากในโลกนี้ไม่ใช่แค่วิชาชีพในมหาลัยเท่านั้น เพราะฉะนั้น 3 สิ่งนี้นะนิดหน่อยบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็จะสำเร็จได้ถ้าใช้ 3 สิ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ